ช่วงล่างดูซิว่าจะแตกต่างจาก Neta V ขนาดไหน
เขาต้องมั่นใจในระดับหนึ่งอะที่เขาสามารถเอารถจริงมาให้เรา test ได้เนี่ย
คือถ้าชนก็คือชนรถเขาเองนะคะ
ถือว่าเขาเก่งมากๆเลยนะในราคาเท่านี้ทุกคนคุ้มค่าราคา ถ้าเทียบกับตัว Neta V อ่ะอันนี้รู้สึกดีกว่าใช่
เอาจริงแว็บแรกตอนนี้มาแล้ว
Charge your life ready for the new journey.
คอลเลกชันพิเศษที่พวกเรา EV Girls ร่วมออกแบบกับแบรนด์รักโลกอย่าง Circular
ร่วมสนับสนุนพวกเรา
ร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะคะ
สวัสดีค่ะปังค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้เราจะมา test drive Neta V2 คันนี้กันนะคะ พี่ๆรออยู่แต่เราขึ้นรถเลยแล้วเดี๋ยวไปคุยกันในรถ
ไปเลยลิงเร่งรีบ
คือ Neta V2 เนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วตอนที่เขาเปิดตัวเนาะก็
ใช่
มี 2 รุ่นย่อยคือรุ่น Lite กับรุ่น Smart วันนี้ที่เราได้ขับจะเป็นรุ่น Smart ทั้งหมดนะคะ นี่ให้ดูดีไซน์วัสดุต่างๆนะคะ จริงๆเราเคยพาดูแล้วแหละ แต่ว่าเผื่อใครยังไม่เคยดูเนาะสามารถย้อนไปดูคลิปของพวกเราได้นะคะ แต่เรา ปักไว้ให้สักตรงหนึ่งให้ตัดต่อเราปัก เดี๋ยวเราไป test drive กันเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะ test เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆของเขาเนาะแล้วก็ช่วงล่างดูซิว่าจะแตกต่างจาก Neta V ขนาดไหน เราเคย test Neta V นานมาก ตั้งแต่สมัยที่แบบเพิ่งทำช่องใหม่ๆ
โอ้ ใช่ Neta V รุ่นแรกออกใหม่ๆเลยอะ Neta V2 ที่เพิ่มมานะคะ ก็จะเป็นพวกแบบเขาเรียกอะไรอะ wireless charger ด้านหน้าเปลี่ยนนิดนึง ด้านหลังมี ที่ปัดน้ำฝนหลังให้ เรามาแบบสรุปคร่าวๆให้ละกัน
ใช่
เพราะเราอาจจะไม่ได้พาดูภายนอกภายในของคันนี้
ใช่ จริงๆ กระจังหน้าก็คือเปลี่ยนไป มีดีไซน์ที่แบบเหมือนมีความเพชรๆวิบวับวิบวับ
อืม
แต่ว่าก็คือสามารถไปดูได้นะ เราเคยพาดูไปแล้วเนาะ
ใช่ ด้านหลังมีที่ปัดน้ำฝนใช่ไหม แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบพาดยาวเนี่ย มองข้างหลังคันหน้าคือสวยมาก
แล้วก็จริงๆ V2 อ่ะมีสีใหม่ที่เพิ่มมาจาก Neta V ด้วย เขามีทั้งหมด 6 สีใช่ปะก็คือสีขาว
ใช่
สีเทา สี เขียว สีชมพู ซึ่งเขียวกับชมพูอ่ะเป็นสีที่มีจำนวนจำกัด ถ้าใครอยากได้ต้องรีบซื้อนะคะ แล้วก็มีสีฟ้ากับสีชานมที่เป็นสีใหม่
ใช่
อันนี้จะมีเฉพาะในรุ่น
อืม
Smart เท่านั้น แล้วก็ภายในอ่ะจะมีทั้งหมด 3 สี อย่างสีแบบนี้เขาเรียกว่าสีเทาดำ มีในทุกรุ่นเลย แต่ว่าคันที่ข้างนอกเป็นสีฟ้า ข้างในก็จะเป็นสีฟ้าขาว สีเบาะจะเป็นแบบฟ้าขาวน่ารักมาก
อืม
ส่วนคันที่ข้างนอกเป็นสีชานม ข้างในก็จะเป็นสีเทาขาว ก็จะเป็นแบบ two-tone เอาจริงแว็บแรกตอนนี้มาแล้ว
ใช่
ช่วงล่างนิ่งขึ้น
นิ่ง
คือถ้าเทียบกับ Neta V อ่ะ Neta V จะมีความดึงๆกว่า
อันเนี้ยพอมานั่ง V2 ใช่ปะ คือเขาก็มีความนิ่มความดึงอยู่นิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Neta V อ่ะ อันนี้รู้สึกดีกว่า
ใช่
อันนี้เข้าโค้ง
อ่ะดูเขาโค้ง เป็นไง
โอเคอยู่นะ แต่ว่าพวงมาลัยอาจจะมีความแบบเบาเหมือนเดิมอยู่
ถ้าคนขับรถใหญ่มาแล้วมาขับ Neta V อ่ะอาจจะแบบรู้สึกไม่ค่อยถนัดกับพวงมาลัยเพราะว่า
ใช่
ไซส์พวงมาลัยก็เล็กไปตามไซส์รถเนาะเราอาจจะแบบเอ้ยจับแล้วไม่ถนัดมือนิดนึงแต่ว่าถ้าคนที่ขับรถเล็กอยู่แล้วอ่ะอาจจะชอบเพราะว่าคล่องตัวโหมดการขับขี่นะคะก็จะมี2โหมดก็คือโหมดปกติ normal กับโหมดสปอร์ตตอนนี้ไออยู่โหมดสปอร์ตแต่พี่ลองเปลี่ยนเป็นปกติ
อืม
เป็นไง
เบาขึ้นกว่าเดิม สปอร์ตคือเป็นสปอร์ตที่ยังมีความเบาอยู่ไม่ได้เป็นสปอร์ตหนักแน่นขนาดนั้นจะเป็นสปอร์ตที่
อันนี้ปกติ
ไม่ตอนที่ขับตอนแรกที่เราอธิบายมาไอไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราขับโหมดสปอร์ตก็ยังมีความเบาอยู่
อ่า อ่า
แต่พอเปลี่ยนมาเป็นอันเนี้ย
เบากว่า
เบากว่าเดิม <laughs> แต่ว่าการควบคุมอะไรอ่ะแม่นอยู่นะเนี่ยดูดิปึ๊บแต่ตัวโยนนิดนึงใช่ไหมเจ๊
เออเออโยนอยู่โยนอยู่โยนอยู่แต่ปกติเนต้าก็ไม่ได้ขับกันเร็วอยู่แล้วเนาะเพราะว่ารถเป็นรถเล็กอ่ะ
ใช่ ความเร็วสูงสุดได้แค่100นิดๆเอง ต่อไปนะคะจะเป็น test ระบบ ADAS ก็คือการที่เราใช้ ACC Adaptive Cruise Control นั่นเอง เขาจะให้เรา test ระบบว่าแบบถ้าสมมติเราใช้ Adaptive Cruise Control อยู่แล้วมีแบบรถมาตัดหน้าอย่างเงี้ย เขาจะสามารถหยุดได้ไหม หรือเขาจะสามารถไปต่อและชะลอตัวได้ไหม
ส่วนด่านที่2ก็คือเขาจะมีการทดสอบสมมุติว่ามีรถคันนึงจอดอยู่สมมติว่าอยู่บนทางด่วนแล้วรถจอดเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คันที่ขับอยู่หน้าเราเขาหักหลบปุ๊บ
เออ
แล้วคันเราอ่ะจะเห็นไหมว่ามีรถจอดเสียอยู่เอออันนี้คือเราจะทดสอบว่ารถเราจะช่วยเหลือการขับขี่ตรงนี้ได้ดีแค่ไหน
อันเนี้ยคือแบบ test ระบบความปลอดภัยแบบสุดๆเลยอะ
ใช่ ก่อนไป test เราขอพูดถึงสเปคของคันนี้นิดนึงแล้วกันคร่าวๆ
อืม
ก็คือคันนี้แรงม้าเขาอยู่ที่ 95 แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 150 นิวตันเมตร
อืม
ถือว่าไม่ได้แรงมาก แต่ก็เป็นรถเล็กที่ขับคล่องตัวนั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาให้มาเพิ่มก็คือระบบความปลอดภัย
ใช่
อันนี้คือทำถึงแล้วเดี๋ยวรอดูว่าถึงจริงหรือเปล่าเออ
ใช่ราคาไม่ถึง600,000เนี่ยทุกคนได้ขนาดเนี้ยไอ้ว่าคุ้มค่ากับราคามาก
ใช่ ใช่ ส่วนความจุแบตคันนี้อยู่ที่ 36.1 กิโลวัตต์อาวนะคะชาร์จเต็มอ่ะในสเปควิ่งได้
ๆอืม
382 กิโลเมตร แต่เมื่อกี้พี่ถ่ายให้ทุกคนดูไปแล้วว่าแบตขึ้น 75% ที่หน้าจอขึ้น 300 กิโลเมตร
ส่วนการเข้า Adaptive Cruise Control คันนี้นะคะ ก็คือถ้าเราเข้าเกียร์ D แล้วอ่ะให้ตบลงอีกครั้งหนึ่งในความเร็วที่แบบมากกว่า 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเขาก็จะเข้าระบบแล้วก็ที่หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบตุ่มสีเขียวๆกลมๆนะ จะถือว่าเราเข้าระบบแล้ว แล้วเขาก็จะแบบขับตามคันหน้า ถ้ากดตรงเนี้ยดันขึ้น1ทีแปลว่าเพิ่มทีละ5นะคะ ดันลงคือลดทีละ5 แต่ถ้ากดค้างแปลว่าเพิ่มทีละ1 ส่วนตรงนี้เป็นการปรับระยะความห่างจากคันหน้านะคะ โอเคไป นี่ทุกคนเรากำลังเข้าระบบแล้วนะทุกคน test ระบบ ไอ้กดเกียร์1ทีตรงนี้ นี่ตุ่มสีเขียวๆตรงนี้ขึ้นแปลว่าได้แล้ว นี่เข้าระบบเรียบร้อยแล้วทุกคน
อ่า
อันนี้คือไอกำลังใช้ระบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวไอเพิ่มความเร็วนิดนึง ตั้งไว้ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่รถคันหน้ามาแล้ว
นี่
ปึ๊บ ความเร็วไอลดลงตามคันหน้านะคะ นี่ให้แบบเขาเรียกว่าอะไร สมานกัน
เห็นว่าเท้าอายไม่ได้เหยียบนะ
ใช่ ถ้าคันหน้าเบรกไอก็เบรกเหมือนกัน จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยทุกคน ดูข้างหน้าเบรกแล้ว ปึ๊บ ท่ามันจะตลกตลกนิดนึง <laughs> หยุดนิ่งสนิท คันหน้าออกตัวเราก็ออกตามนะคะนี่ เฮ้ย เก่งอ่ะ เดี๋ยวไอขออนุญาตออกจากระบบนะคะ เพราะว่าเราจะกลับรถทุกคน นี่แล้วก็ตีโค้งตามเขาได้เลย
พวงมาลัยเป็นไงพวงมาลัยเป็นไง
พวงมาลัยค่อนข้างเบาเหมือนเดิมแต่ว่าบังคับง่าย ไม่ได้แบบ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงน่าจะชอบ แต่ส่วนตัวไอชอบพวงมาลัยหนัก นี่ออกตัวนะคะ เดี๋ยวรอให้เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไอจะเข้าระบบ ADAS ปึ๊บ อันนี้เข้าแล้วตุ่มเขียวเข้า เดี๋ยวดูนะทุกคน อันนี้คือจะ test ระบบว่า ถ้าคันหน้าแบบหักหลบไวๆอ่ะ คันไอจะแบบจอดไหม ถ้าเห็นข้างหน้า ตื่นเต้นนะ เอาจริง อ่ะ คันหน้าไปแล้ว
พวงมาลัยเอียงวะเนี่ย
ไอ้รู้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
ไม่เหยียบ ไม่เหยียบ ไม่เหยียบ
เฮ้ย smooth อยู่นะ
เออ
แต่ใกล้เหมือนกันนะลูก
แอบเสียวแต่ว่าน้องทำได้ดีเฮ้ย
นี่คือจำลองว่ารถคันนี้พังอยู่
เออทำได้ดีนะคะ Neta V2 เขาต้องมั่นใจในระดับหนึ่งอะที่เขาสามารถเอารถจริงมาให้เรา test ได้เนี่ย
คือถ้าชนก็คือชนรถเขาเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะมา test ระบบ ACC กันนะคะ อันนี้จะมีหลากหลายรูปแบบเลย
ACC ก็คือ Adaptive Cruise Control นะคะทุกคนก็คือความเร็วตามคันหน้าเผื่อใครที่แบบว่าไม่ใช่สายรถเนาะอาจจะยังงงว่า ACC คืออะไรเนี่ยก็คือ ความเร็วตามคันหน้าถ้าสมมติว่าเราเปิดโหมดเนี้ยเขาจะขับให้เราแบบอิงจากความเร็วคันหน้าถ้าคันหน้าช้าเราก็จะอิงจากความเร็วคันนั้นแล้วก็รักษาระยะห่างตามที่เราตั้งไว้
ใช่ แล้วเราก็สามารถเพิ่มลดระดับความเร็วได้ อย่างอันเนี้ยถ้าเรากดดันขึ้นเพิ่ม 5 ถ้าเราดันค้างเนี่ยจะเพิ่มทีละ1
ใช่อย่างคันนี้สามารถตั้งระดับระยะห่างได้กี่คันสูงสุด
สูงสุดได้ 5 ระดับนะคะ นี่ 4 5
ก็คือไกลกันสุด5คันระยะห่าง5คัน
อันนี้ไอ้ลองปรับระยะให้ใกล้คันหน้าขึ้นนะคะ ประมาณ 2 คันระยะทาง แต่ก็ยังห่างอยู่นะ 2 คันเนี้ย
ลองเพิ่มความเร็วไหมลองเพิ่มความเร็วความเร็วเราอาจจะช้า
เพิ่มทีละ 5 ตอนนี้ไอ้เพิ่มเป็น 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ต่อไปนะคะ เขาจะมีป้าย 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ไอต้องตั้ง60แหละเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าพอความเร็ว60ขึ้นไปอ่ะเขาจะดึงพวงมาลัยกลับให้เราหรือเปล่า เดี๋ยวให้ไอลองแกล้งๆออกนอกเลน
ดูนะ ปึ๊บ
เนี่ยอันนี้มีช่วยควบคุมให้อยู่ในพวงมาลัยแต่ว่า <laughs> อยู่ในพวงมาลัย
<laughs> อยู่ในเลน
ช่วยคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนแต่ถ้าสมมติว่าเราขับอยู่อ่ะจริงๆเขาต้องให้ประคองพวงมาลัยอยู่ดีไม่ได้ให้ปล่อยมือเลยนะคะ
ฮึบ ใช่ ถือว่าเขาเก่งมากๆเลยนะ ในราคาเท่านี้ทุกคนคุ้มค่าราคา อันนี้เป็น Traffic Jam Assist นะคะ เขาจะช่วยให้เราแบบสมมติรถติดๆเงี้ย เขาก็จะเบรกให้ทันทีอย่างเงี้ย
ไม่แบบว่าสมมติเราไปขับในการจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพ เราก็ไม่จำเป็นต้องมา เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเองตลอดนึกออกปะสมมติว่ารถมันติดเราก็เปิด ACC เลยแล้วก็ให้เขาขับตามคันหน้าไปเราก็ไปคันหน้าเบรกเราก็เบรก
โดยรวมคันนี้ถือว่า ทำได้ดีมากขึ้น เท่มากขึ้น รู้สึกว่าหรูหรามากขึ้น แล้วกันข้างในพรีเมียมขึ้น ขับดีขึ้น แพงขึ้นนิดนึง
นิดเดียวแต่ว่าได้ระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็มสุดๆ
แต่ว่า ใช่ โดยรวมคือประทับใจมาก รู้สึกว่าเป็นนุ่มที่ไม่แบบดึงดังดึงดังอ่ะ
แต่จริงๆถ้าสมมติใครไม่อยากเพิ่มเงินเยอะไปรุ่น Lite ก็ได้นะเป็น V2 รุ่น Lite อะไรเงี้ยก็จะได้ดีไซน์ที่เปลี่ยนไปจากรุ่น Neta V เฉยๆ
ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ได้ใช้แบบระบบช่วยการขับขี่ขนาดนั้นก็อาจจะเป็นรุ่นไรก็ได้ใช่
ก็เดี๋ยวมีโอกาสเราจะเอาคันนี้ไปรีวิวกันหรือทุกคนอยากให้เราเอาคันนี้ไปทำอะไรลองคอมเมนต์มาก็ได้
สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อแล้วกัน
ใช่นี่ว่าหลายคนอยากให้เราลองใช้งานจริงๆด้วยแหละ
โอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย